สรรพสามิต
ลอยกระทงประจำปี 2567 นะครับ โดย
ตามติดไว้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมไม่ต้องเรียกอีกนะรอบนะครับ
จัดรูปแถวนะครับ เพื่อปล่อยแถวกวาดล้างนะครับ อ้าวกองสืบครับสภ.เมือง
ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการบูรณาการกำลังจากทุกภาคส่วนประกอบด้วย
แล้วก็จะมีท่าน เสมทบ21ท่านผู้การแล้วก็ท่านผู้รองผู้ว่านะครับ รอรับ การ
กองสืบอยู่ตรงนี้เลยเข้าแถวตรงนี้เลยมายืนตรงนี้
เร็วครับเร็วครับเร็วครับเสียเวลาครับ
ลูกขบวนไปเลยครับ
งานปปส.ภาค 3 ท่านผู้แทนหน่วยผู้ร่วมปฏิบัติ หลายๆพื้นที่ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลอยกระทงเรื่องการจัดการแสดงแสงสีเสียงเพื่อสืบสานประเพณีของไทย ซึ่งในพิธีประเพณีดังกล่าวก็จะมีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก นะครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม จึงอาจจะเกิด ความไม่เรียบร้อย อาชญากรรมในพื้นที่โซน
จึงอาจทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดปัญหาอาชญากรรม